สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ อีซูซุ โปรดี by เซลนกนะคะ วันนี้เซลนกก็มาอยู่กับรถรุ่นนี้เลย สี่ ประตู X Series Speed นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า สีขาว อันนี้เจ้าของรถอยากเห็นรถก่อนวันรับรถ ลูกน้องเขามีฤกษ์รับรถวันที่ แปด มีนาคมเนาะ แต่ว่ารถมาแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะ คือลูกค้ามีฤกษ์ออกรถ ยังไงแล้วอยากให้มาจองล่วงหน้า เหมือนน้องคนนี้ค่ะ เขาจองล่วงหน้าเพื่อรถจะได้มาทันฤกษ์ นี่น้องเขาจองไว้ตั้งแต่เดือนธันวาเลยนะคะ กับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed สีขาว รถก็ได้มาทันตามฤกษ์ตามเวลาเนาะ นกจะแนะนำถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถ มีแผนจะออกรถ มีฤกษ์ที่จะรับรถ แนะนำว่าให้จองจองไว้ก่อนเลย เพื่อรถจะได้มาทันฤกษ์นี่ อันนี้ให้ชมบ้านท้ายก่อนนะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S เอ้ย Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed สีขาว อ่า เดี๋ยวนกจะพาไปดูนะว่ารุ่นนี้มีความพิเศษแตกต่างกับ สี่ ประตู รุ่นทั่วไปยังไงนะคะคำว่า X Series นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถเลย อันนี้เลยค่ะ รุ่น X Series Speed ก็คือจุดสังเกตง่ายๆ ตัว X Series ก็คือจะมีสติกเกอร์แถบสีเทา ขีดแดงนะคะ กันชนท้ายจะ built-in มาแบบนี้เลยค่ะ เป็นสเกิร์ต รอบคันอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟท้าย Bi แอล อี ดี จะมีตัวอักษรคำว่า X Series อยู่ที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ X Series Speed เดี๋ยวนกจะพาชมรอบคันเรื่อยๆ แม็กจะเป็นแม็กสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแม็กดำเป็นเฉพาะของ X Series เลยนะคะ จะเป็นแม็กสีดำนะคะ แม็กสิบแปดนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ต เดี๋ยวน้องให้ชมสเกิร์ตรอบคันก่อนนะคะ เนี่ยจุดสังเกต X Series แม็กจะเป็นสีดำนะคะ แม็กสิบแปด มีสเกิร์ตรอบคัน นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสเกิร์ตอย่างนี้นะคะ ขีดสีแดง กระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟ โปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะคะ ไฟตัดหมอก ไฟ ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวหนังสือจะสีแดงนะคะ ฝากระโปรงจะมีสติกเกอร์แถบสีเทานะคะ ลายเส้นสีแดงสลับขาวเนี่ย X Series จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้พาชม เจ้าของรถเข้ามาชมหรือยังเอ่ย ถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่นกหน่อยนะเนี่ยพี่นกพามาชมรถเราเลย แต่ว่าแจ้งนิดนึง พี่นกยังไม่ได้ติดฟิล์มให้ เดี๋ยวพี่นกจะดำเนินการติดฟิล์มให้ อันนี้จะพามาดูรถ ว่ามาจากโรงงานก็คือแบบนี้เลย ขึ้นเทรลเลอร์มาส่งรถจะเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นกก็จะทำการติดฟิล์มติดกระบะ liner ให้นะคะ แต่อันนี้ให้ดูก่อนว่ารถมาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะ X Series รุ่นนี้เรียกว่า X Series ค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้สองดอก ภายใน จะเป็นดำสลับแดงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แผงข้างประตู นะคะดำสลับแดง คอนโซลหน้าเนี่ยค่ะ ก็สวยงามสไตล์สปอร์ตเลยนะคะ ดำสลับแดง เบาะก็จะเป็นสีดำสลับแดงแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นหนังสือสีแดง มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ อันนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ Bluetooth แล้วก็ iOS นะคะ แชร์ให้แล้วค่ะพี่นกขอบคุณค่ะคุณนิกร อ่านี่นะคะดำแดงสวยงามมากเนี่ยค่ะ เป็นสีแดงไล่โทนดำนะคะเนี่ย อันนี้เป็นช่วงของคอนโซลหน้า ประตูด้านข้างดำแดง เบาะดำแดง พรมหลังคาเป็นสีดำนะคะ ก็เน้นสไตล์สปอร์ตเลยล่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อย่างอันนี้รถเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย เดี๋ยวจะแต่งให้ลูกค้าวันที่หนึ่ง ปึ๊บ อันนี้เบาะภายใน ก็ดำแดงนะคะนี่ มีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงาม X Series Sport พัน เอ็กซ์ ค่ะนี่ สวยงามมาก ก็เดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จแล้วอุปกรณ์ครบติดฟิล์ม แล้วก็จะให้ชมอีกทีหนึ่งอันนี้เจ้าของรถเขาอยากเห็นรถ ว่า หน้าตาเป็นยังไงรุ่นที่เขาจอง เพราะรุ่นนี้บอกเลย ตอนน้องเขามาจองก็ไม่มีรถให้ดูนะ เพราะช่วงนี้ก็ อยากให้จองเพื่อรถจะได้มาทัน เนี่ยมีคันเดียวเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวถ้าน้องเขามารับไปแล้วก็ไม่มีให้ชมและลูกค้าท่านใดสนใจอยากชม X Series ตัวจริงๆนะ คันจริงๆเลยที่ไม่ได้ดูในแคตตาล็อกนะ ว่างแวะมาชมได้ที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีนะคะ ก่อนวันที่ห้านี้นะ เพราะเดี๋ยวถ้าเจ้าของเขามารับแล้วก็จะไม่มีให้ชมเนาะ เนี่ยค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ คะก็ ช่วงนี้มีโปรดีนะคะ จะขอแนะนำว่ามีโปร ดาวหมื่นเก้าในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูนะ ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส แล้วก็กระบะตอนเดียวเนี่ยรถรอส่งมอบเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะจองไว้ก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ตอนเดียวนะคะ ดาวหมื่นเก้ามีโปรดาวหมื่นเก้าออกรถได้เลยนะคะ พร้อมชุดแต่งมีรุ่นกระบะตอนเดียวคันนี้ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส เหมือนกันดาวโปรดาวหมื่นเก้ารถจอดอยู่ตรงนี้ พาชม นี่เลย ใช้เงินออกรถหมื่นเก้าเท่านั้น สามีภรรยาเซ็นร่วมกันไม่ต้องค้ำนะคะ ใช้เงินดาวออกรถหมื่นเก้าผ่อนเดือนละ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทก็ไม่ถือว่าดาวน้อยผ่อนสบายนะ กับรุ่นนี้ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่ง ตัวสวยยกสูง หนึ่งจุดเก้า Highlander แอล ดี เอ ตัวนั้นก็มีโปรดาวหมื่นเก้าเหมือนกันนะคะ ออกรถได้เลยใช้เงินดาวหมื่นเก้า ผ่อนเดือนละหมื่นหกร้อยห้าสิบสองบาท เนี่ยค่ะ รถรอส่งมอบ นี่เลย นี่อีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ โปรดาวหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นรุ่นนี้เลยเหมือนกัน เป็นรุ่นกระบะยกสูงนะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ มาพร้อมกับฟังก์ชันจอ เอ็ม ดี กล้องมองถอยนะคะ เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นให้เลือกอยู่สามรุ่นที่ใช้เงินดาวออกรถ หมื่นเก้าพัน นะคะ ท่านใดสนใจมาดูคลิปนี้ย้อนหลัง ทักมาคุยได้ที่ข้อความหรือโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก แปด ห้า สี่ เก้า อันนี้พาชม X Series เจ้าของอยากเห็น จอดอยู่ด้านนู้น อันนี้ก็พาชมไปแล้วเนาะ ก็ยังไงแล้ว นกขอ ค่ะ ถ้าไงแล้วนกก็ขอฝากเพจ อีซูโปรดีบายเซลนกไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ มาขอคำปรึกษาแนะนำได้นะ ก็มีข้อสงสัยบางท่านเอ๊ะติดเครดิตจะออกรถได้ไหม ก็ทักมาคุยได้นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบ แล้วก็ทุกปัญหามีไว้ให้แก้ไข ถ้าสนใจจะออกรถจริงๆแล้ว เราก็จะช่วยกันชี้แนะหาแนวทางให้ลูกค้าออกรถได้ ทุกท่านเลยเนาะ สนใจไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เสียงชัดมาก ขอบคุณมากค่ะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวนกจะจบ พร้อมกับ X Series Speed คันนี้เลย อึ๊บ นี่เลยค่ะ เผื่อไปเห็นเนาะ ฝาท้ายมีสติกเกอร์เงี้ย X Series Speed แน่นอน แล้วไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ